ชมสถาปัตยกรรมอันงดงาม เจดีย์ทรงระฆังคว่ำสีขาวทอง ทั้งทางเดินรูปปั้น การยกทัพยักษ์ และทัพลิงจากรามเกียรติ์ พระอุโบสถที่วิจิตรงดงามตระการตา เป็นวัดที่อเจ้าต้องมาชมความงดงามสักครั้งเจ้าค่ะ เมื่อมาถึงแล้วก็มากราบสักการะหลวงพ่อกันที่พระอุโบสถของวัดนามะตูมกันก่อนนะเจ้าค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองเจ้าค่ะ อีกทั้งภายในพระอุโบสถก็ยังมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับเรื่องราวพุทธประวัติให้อเจ้าได้ชมกันอีกเจ้าค่ะ ถัดมามาชมภายในบริเวณเจดีย์กันบ้างนะเจ้าคะ ซึ่งบริเวณด้านในจะมีเสาแต่ละต้นที่เป็นงานโลหะดุลลายสไตล์ล้านนา ซึ่งมีความงดงามมากๆเลยเจ้าค่ะ ผนังด้านบนเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติ มีพระเตมีใบพระยาช้างเผือก พระมหาชนกว่ายข้ามมหาสมุทรบ่งบอกถึงความเพียร และบริเวณหน้าต่างก็จะเป็นลวดลายของ สิบสอง นักษัตร และหน้าต่างสี่บานสุดท้ายบ่งบอกถึงเรื่องราวของสังเวชนียสถาน ได้แก่ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา ปรินิพพาน และบริเวณผนังของเจดีย์ด้านนี้ ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องราวของบทสวดพาหุมนั่นเองเจ้าค่ะ ในส่วนของบริเวณผนังด้านบน เป็นเรื่องราวบ่งบอกถึงตำนานพุทธประวัติของพระเจ้าห้าพระองค์ ในภัทรกัปจะเห็นได้ว่ามีภาพของไก่ นาค เต่า โค และสิงห์ นำไปพักเลี้ยง โดยเกิดจากไข่กาเผือกห้าฟอง ซึ่งพลัดพรากกันไป และยังมีพระบรมสารีริกธาตุให้อเจ้าได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยเจ้าค่ะ บริเวณโดยรอบพระเจดีย์ทั้งสามด้านก็เป็นที่ประดิษฐานของพระอรหันต์รูปต่างๆ เรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ ให้อเจ้าได้กราบไหว้บูชากันด้วยเจ้าค่ะ พุทธรัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคมของวัดนามะตูม เปิดให้อเจ้าได้เข้าชมและกราบไหว้กันแล้วเจ้าค่ะ ความร่มรื่นและความวิจิตรสวยงามของวัดนามะตูม รับรองว่าหากอเจ้าได้มา จะต้องหลงใหลในความงดงามแน่นอนเจ้าค่ะสำหรับคลิปหน้านั้น แม่หญิงลำดวนจะพาอเจ้า ไปท่องเที่ยววิถีไทยที่ใด รอติดตามชมกันนะเจ้าค่ะ แม่หญิงลำดวน รักผ้าไทยเจ้าค่ะ